แน่นอนว่าการซื้อบ้านนะคะ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครหลาย ๆ คน ก็มักจะมีข้อกังวลใจ หรือว่าหลักเกณฑ์ต่างๆ ว่าควรจะดูบ้านให้ได้ตรงตามความต้องการอย่างไรบ้างกับรายการ
Insight House สอดส่องบ้าน
เสาะส่องบ้าน
ยิ่งช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันจะเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยกับการซื้อบ้านได้ยังไงจะบอกให้นะครับว่าช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นโอกาสทองสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านมือสองเลยนะครับ
เอ๊ะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วจะเป็นโอกาสทองได้ยังไงเหรอคะพี่
เดี๋ยวลองนึกภาพตามดูนะครับเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ใช่ไหมครับหลายๆคนที่มีสินทรัพย์อยู่ในมือเนี่ยก็ต้องการที่จะขายสินทรัพย์ที่ตัวเองมีพอคนเนี่ยจะเทขายใช่ไหมครับแน่นอนผู้ซื้อก็ต้องการที่จะซื้อและทุกวันนี้เนี่ยสินค้าในท้องตลาดมีเยอะแยะให้เลือกมากมายเต็มไปหมดเลยราคามันก็จะลดต่ำลงก็เรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้ซื้อของที่คุ้มค่าเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเอง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้าฮันเตอร์มีเงินสดอยู่ในมือหรือว่ากู้ธนาคารผ่านเนี่ยก็จะได้บ้านในราคาที่คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
อืฟังแล้วอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วสิคะแล้ววิธีการดูบ้านสำหรับมือใหม่เนี่ยพี่ไกด์พอจะมีแนะนำบ้างไหมคะ
ช่วงนี้เนี่ยก็ฮันเตอร์สนใจที่จะซื้อบ้านมือสองบ้างไหม
ก็จริงๆฮันเตอร์สนใจดูบ้านมือสองไว้อยู่ที่หนึ่งเหมือนกันนะคะพี่ไกด์
ครับผมแล้วเรามี concern เรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ก็จริงๆก็อยากจะรู้ว่าเหตุผลที่เจ้าของบ้านเอามาขายอ่ะเป็นเพราะอะไรค่ะ
อ่า แล้วคิดว่าเขาจะบอกไหม
อือันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะบอกไหมแต่ส่วนใหญ่ก็จะดูจากทำเลแล้วก็ราคาเป็นหลักค่ะ
<laughs> โอเคครับผมคือง่ายๆนะครับการเลือกซื้อบ้านมือสองเนี่ยปัจจัยเนี่ยมีประมาณ3ปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกซึ่งก็ต้องดูก่อนเลยว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยเหมาะไหมดีไหมใกล้ห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าใกล้โรงพยาบาลหรือเปล่าเดินทางสะดวกไหมอยู่ใจกลางเมืองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้เราเรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอก
ใช่แล้วครับผมปัจจัยที่ 2นะครับก็จะเป็นในเรื่องปัจจัยภายในซึ่งบ้านมือสองเนี่ยก็จะเป็นผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาน้ำแอร์ทุกอย่างพวกนี้เนี่ยผ่านการใช้งานมาหมดแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเช็คให้ดีรวมถึงโครงสร้างด้วยไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานเสาคานต่างๆที่รองรับน้ำหนักตัวบ้านอย่างเงี้ยครับผม
อื ม อืม อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าดูสภาพบ้าน ใช่ไหมคะ
สภาพโดยรวม
แล้วมีนอกเหนือจากนี้อีกไหมคะนอกจากปัจจัยภายนอกเรื่องทำเลและปัจจัยภายในเรื่องสภาพบ้าน
แน่นอนครับก็จะเป็นปัจจัยเรื่องเงินเงินทองทอง
อ๋อ
ปัจจัยนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับความคุ้มค่าของการที่จะซื้อบ้านมือสองแบบนี้นะครับเราก็จะต้องพิจารณาราคาใช่ไหมครับดูว่าเอ้ยงบ่ในกระเป๋าเราเนี่ยพอไหมที่จะซื้อแล้วก็เช็คราคากับท้องตลาดด้วยนะฮะซึ่งราคาเนี่ยก็จะบวกลบอยู่ประมาณ
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
20%นะครับสามารถต่อรองได้ผมหรือว่ามีโปรโมชั่นไหมฟรีโอนไม่ต้องคุณไม่ต้องเสียค่าโอนเลยไปถึงที่ดินก็
อืม อ๋อ อืม
จ่ายแค่ค่าตัวบ้านอย่างเดียวแล้วก็เอาเงินไปรีโนเวทเอาอะไรแบบนี้
อืมแล้วแต่ผู้ซื้อว่าต้องการขายให้น่าสนใจยังไงบ้าง
ใช่แล้วครับผมอยู่ที่ของแถมเขาก็ควรที่จะระบุให้ชัดเจนแล้วก็อีกหนึ่งข้อเลยนะครับที่สำคัญมากๆเลยนะฮะก็คือโฉนดครับผม
โอ้ อืม
การซื้อขายเนี่ยรู้ไหมครับว่าโฉนดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเราจะต้องเช็คเลขโฉนดให้ดีนะครับสามารถคัดลอกโฉนดนะฮะจากผู้ขายเนี่ยเอาไปเช็คกับกรมที่ดินได้ว่าโฉนดใบนี้เนี่ยติดอะไรหรือเปล่าโฉนดนี้ผ่านการเอาไปเข้าธนาคารมาผ่านการเอาไปจำนองมาแบบเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้นะครับจะต้องไปเคลียร์หนี้ตัวนี้ก่อนจะต้องให้โฉนดตัวเนี้ยปราศจากภาระซะก่อน
โหพี่ไกด์เรียกได้ว่าการซื้อบ้านมือสองเนี่ยก็ต้องดูหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะยังไงก็จะต้องมีการคำนวณค่าใช้จ่ายกันให้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการผ่อนจ่ายผ่อนชำระหรือว่างบประมาณในการรีโนเวทบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงคำถามกันดีกว่าครับ
อื ม ไปกันเลยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงคำถามท้ายรายการกันดีกว่านะครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องฮันเตอร์เป็นคนถามละกัน
ให้ฮันเตอร์ถามใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นคำถามก็คือคุณผู้ชมมีหลักเกณฑ์ในการเลือกซื้อบ้านจากอะไรกันบ้างคะ
สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอให้ได้บ้านในฝันไวๆนะครับ
พี่ไกด์บ้านก็อยากได้แฟนก็อยากมีอย่างนี้ฮันเตอร์ควรจะทำยังไงดีคะ
ค่ะ หาแฟนที่นิสัยดีๆสิคะ
เฮ้
เอาที่นิสัยรวยๆอะค่ะก็จะได้แบบว่าซื้อให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อเอง
ย <laughs> พอเลยค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนกับรายการ
Insight House สอดส่องบ้าน
เสาะส่องบ้านบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย